สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางธรรมกับผมหมีไพบูลย์ครับ วันนี้ผมได้นำเอาวิธีการหนีนรกที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านได้แนะนำไว้ในหนังสือพ่อสอนลูก โดยจริงๆแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านได้แนะนำวิธีการหนีนรกมีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับ แต่ผมขอหยิบยกวิธีการหนีนรกเป็นอีกแบบหนึ่งที่หลวงพ่อท่านได้แนะนำไว้นะครับ มานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบครับ ก่อนไปรับชมกัน ท่านใดยังไม่กดติดตาม ช่วยกดติดตาม และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับวิธีการหนีนรก การปฏิบัติขอแยกบารมี มีอารมณ์ใจไว้เป็นสามระดับด้วยกัน ก็คือ อย่างอ่อน อย่างกลาง และอย่างเข้ม คนที่มีกำลังใจเข้มแข็ง เพียงบอกให้ทราบก็พร้อมที่จะทำได้ และลงมือปฏิบัติได้เลย ไม่ต้องทบทวนแนะนำอย่างอื่นอีก เพราะศีลห้าก็ดี กรรมบทสิบก็ดี เป็นปฏิปทาที่ทุกคนต้องการเป็นของไม่ยากสำหรับคนที่มีบารมีเข้มข้น คือกำลังใจเต็มในด้านความดี เมื่อปฏิบัติจริงก็พ้นนรกได้จริง ถ้าจะวนเวียน เกิดก็มีสิทธิ์เกิดได้เพียงมนุษย์ สวรรค์ พรหม ในที่สุดก็ไปนิพพาน ผู้ที่มีบารมีระดับกลาง ต้องมีเครื่องกระตุ้นใจนิดหน่อย ขอให้ปฏิบัติตัว ปฏิบัติวาจา และใจดังนี้อันดับแรก จับจุดที่ใจก่อน เมื่อชนะที่ใจแล้ว กายและวาจาก็หมดฤทธิ์ เพราะกายและวาจาอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของใจ ใจคิดแบบไหน กายก็ทำแบบนั้น วาจาก็พูดตามนั้น ถ้าบังคับใจอยู่ก็หมดภาระ ในการหนักอารมณ์ที่จะบังคับกายกับวาจา บารมีขั้นกลางนี้ไม่ต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือมาก เพียงอิทธิบาทสี่ประการ ก็สามารถปฏิบัติครบถ้วนได้ภายในเจ็ดวัน อิทธิบาทสี่ประการคือ หนึ่ง ฉันทะ มีความพอใจในปฏิปทา ที่จะปฏิบัติคือ อารมณ์พร้อมยอมรับความจริงว่า ชีวิตนี้ต้องตายแน่ ไม่มีใครที่จะไม่ตาย สอง วิริยะ คือความเพียร พร้อมในการต่อสู้กับอารมณ์ที่คัดค้าน ที่มีอารมณ์คิดว่าจะไม่ตาย มีปัญญาฉลาด ยอมรับความจริงว่า ความตายมีแน่ และเวลาที่จะตาย เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ คิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ เพื่อให้มีอารมณ์ทรงความดี ไม่มีอารมณ์ชั่วสิงใจ เพราะอารมณ์ชั่วจะพาไปอบายภูมิ สาม จิตตะ เอาอารมณ์ใจจดจ่อในปฏิปทานที่จะปฏิบัติ ไม่ลืมความตาย ไม่ลืมความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ สนใจในข้อวัดปฏิบัติของศีล และกรรมบทสิบไม่ละวาง สี่ วิมังสา มีปัญญาสามารถพิจารณาตนเอง คือพิจารณาอารมณ์ของตนเองได้ว่า การที่เราปฏิบัติอยู่นี้ถูกหรือผิด หยาบหรือละเอียด มีอารมณ์บกพร่องที่จุดไหนบ้าง ถือมงคลตื่นข่าวหรือเปล่า คำว่าถือมงคลตื่นข่าวคือ ไม่มีความมั่นใจในตนเอง มีข่าวว่าดีที่ไหนก็ไปที่นั่น ข้อวัดปฏิบัติก็ไม่มีอารมณ์ทรงตัว ใครว่าอย่างไรดี ทำตามนั้น ในที่สุดก็กลายเป็นคนจับจด ไม่มีอะไรแน่นอนจริงจัง คนอย่างนี้ท่านเรียกว่าคนขาดสัญญา คือความจำ และไร้ปัญญา คือไร้ความคิดความฉลาด จะว่าโง่เฉยๆ ก็ไม่แน่ใจนัก ถ้าจะพูดว่าโง่แกมยิง เห็นจะพอเป็นไปได้ เป็นอันว่าใครจะปฏิบัติได้หรือไม่ได้ ไม่ขอยืนยัน เพราะยืนยันก็แล้ว นั่งยันก็แล้ว นอนยันก็แล้ว บางท่านยันเท่าไรก็ไม่ขยับตัว ชักเอือมเต็มที เชิญตามสบาย มีหน้าที่บอกก็บอกให้แล้ว จะทำตามหรือไม่ทำตามก็เป็นหน้าที่ของท่านผู้อ่าน คนที่มีอารมณ์จิตใจเข้มแข็งน้อย หรือมีจิตใจค่อนข้างอ่อนแอ แต่มีแววพอที่จะทำได้ ให้เลือกปฏิบัติเอาจริงเอาจังเป็นข้อๆ ที่พอจะทำได้ ให้เอาชนะจริงๆข้อใดข้อหนึ่งไปเลย เมื่อชนะข้อหนึ่งข้อใดแน่นอนแล้ว จึงค่อยๆเลือกเอาข้อที่เห็นว่าง่าย ไม่นานเท่าไหร่ก็ชนะหมดทุกข้อ ท่านที่มีบารมีอ่อน มีหลายประเภท ประเภทอ่อนน้อย แนะนำไม่มากก็สามารถทำได้ ที่อ่อนมากไปหน่อยก็ต้องทำซ้ำๆซากๆ คนสอนเหนื่อยหน่อย ส่วนที่อ่อนปวกเปียกก็สอนไม่ได้เลย ผู้ที่มีบารมีอ่อนทำตามนี้ คือ พรหมวิหารสี่ เป็นการปฏิบัติแบบเห็นอกเขาอกเรา เห็นใจกัน เอากฎธรรมดาใช้ ธรรมะจริงๆก็คือกฎธรรมดานั่นเอง หนึ่ง เมตตา มีความรักในคน สัตว์ทั่วไป ถ้าจะละเมิดศีลหรือกรรมบทข้อไหนก็นึกถึงเมตตาก่อน คิดว่าเราสร้างความรักในกันและกันดี หรือว่า เราสร้างศัตรูดี เลือกเอาตามความชอบใจ อยากจะลงนรกก็สร้างศัตรู ไม่อยากจะลงนรกก็สร้างความเป็นมิตร ในที่สุดก็จะละเมิดศีลและกรรมบทสิบไม่ได้เลย สอง กรุณา ความสงสาร เมื่อสงสารแล้วก็ไม่กล้าสร้างความทุกข์สะเทือนใจให้เกิดแก่ผู้อื่น บริสุทธิ์ไปอีกหน่อยหนึ่ง สาม มุทิตา มีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดี พอยินดีด้วย ทั้งสามข้อนี้เป็นจริยามหาเสน่ห์ จริยาหมายถึง ความประพฤติ คือประพฤติปฏิบัติตน เป็นมหาเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น ผู้คบหาสมาคมด้วย สี่ อุเบกขา วางเฉย เป็นการเฉยที่เกินกำลังจะช่วย เมื่อช่วยไม่ไหว ดิ้นรนเท่าไหร่ก็เหนื่อยเปล่า ไร้ประโยชน์ เฉยไว้ พร้อมทั้งใจยังมีเมตตากรุณาครบถ้วน รอจังหวะหรือโอกาส มีเมื่อไรจะช่วยทันที ถ้าจังหวะไม่มีก็ขอเฉยไว้ก่อน ผู้ที่มีบารมีอ่อนเยอะ ถ้าค่อยๆทำตามนี้คือ ใช้อารมณ์พรหมวิหารสี่และอิทธิบาทสี่ ค่อยๆกระตุ้นใจ ทำแบบชนิดไม่เร่งร้อน ในที่สุดก็จะชนะอารมณ์ชั่ว คือการทำลายศีลห้า หรือกรรมบทสิบ ผู้ใดบอกว่าเกินวิสัยตน ก็ไม่ขอตำหนิ เพราะเป็นของธรรมดาของบารมี ครับ ก็สรุปได้ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ท่านต้องการให้เราปฏิบัติอยู่สองอย่างด้วยกันนั่นคืออิทธิบาทสี่กับพรหมวิหารสี่นะครับ เพราะว่า พรหมวิหารสี่นั้นเป็นสิ่งที่ต้องการของมนุษย์โดยทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ส่วนอิทธิบาทสี่นั้นเราจะต้องมีกำลังใจในการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟัง รายการเส้นทางธรรม สวัสดีครับ